สวัสดีครับวันนี้ช่อง DIY by ช่างเบ้น <coughs> จะมาเสนอวิธีการซ่อมตู้เย็นพานาโซนิกนะครับ อาการคือลูกค้า ละลายน้ำแข็งนะครับ แต่ อยากให้น้ำแข็งออกไปก็เลยใช้มีดแซะ ช่องฟิตนะครับเลยไปจิ้มช่องฟิตรั่วนะครับ การนี้เราจะมีวิธีการซ่อมยังไง ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำการดูรอยแผลที่เขาทิ่มไปก่อนนะครับ นี่นะครับลูกค้า เอา กาวตาช้างมาครับอุดมานะครับ นี่เป็นรอยรั่วนะครับ คือถ้า มันรั่วแล้วเนี่ย ถ้าทิ่มไปแล้วเนี่ยน้ำยามันออกไปหมดแล้วนะครับ ต่อให้ลูกค้าจะเอาอะไรมาอุดมันก็ไม่เย็นแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำยามันรั่วออกไปหมดแล้วครับ ดังนั้นทีหลังไม่ต้องอุดอะไรมานะครับ เป็นงานต้องแงะออกนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ไฟเผาครับ เนี่ยครับรูที่เขาทิ่มมา น่าจะเป็น ไขควงหรือเปล่าครับ กลมดิกเลยไม่น่าจะมีดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอุดรูกันนะครับ ต้องใช้ ลวดอลูมิเนียมฟักนะครับ เป็นลวดที่มีฟักในตัวนะครับเป็นอลูมิเนียมที่มีฟักในตัวครับเชื่อมง่ายนะครับอุณหภูมิต่ำ เดี๋ยวมาเชื่อมกันครับ นี่ครับรอยแผลที่เชื่อมมาแล้ว ถ้าใช้ลวดอลูมิเนียมฟักนะครับ ที่มีฟักในตัวนะครับมันจะเชื่อมง่ายนะครับความร้อนก็ต่ำด้วย ไม่ทะลุนะครับ ปราบเซียนมาหลายเซียนแล้วครับการเชื่อม ช่องฟิตตู้เย็นนะครับ ไฟแรงไปก็ไม่ได้นะครับ แช่นานก็ไม่ได้ครับทะลุ อันนี้ถือว่าเชื่อมง่ายมากนะครับใช้ลวดอลูมิเนียมฟักครับฝึกทักษะหน่อยก็เชื่อมได้นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาสอนวิธีการเชื่อมนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการ ถ่ายน้ำมันคอมนะครับ เราก็มา ตัด ท่อ ออกเพื่อจะเอาน้ำมันคอมมาครับตัดตรงนี้ก็ตัดตรงนี้เอาคัตเตอร์ ตัดท่อตัดนะครับ ต้องเชื่อมมันร้อนครับ เอาไว้เชื่อมทีหลัง แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ นี่นะครับ ไดเออร์นะครับ นี่ครับไดเออร์ตัวนี้ครับต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ถ้าทำระบบก็ต้องเปลี่ยนนะครับมันชื้นนะครับ มันเก่าแล้วมันชื้นแล้วก็เราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราก็ถ้า อันนี้มันยาวเราก็ตัดเลย มันจะได้ไม่ร้อนมือ ไม่ต้องเชื่อมออกก็ได้หรือถ้ามันสั้นก็เชื่อมออกนะครับ ตัดไปก่อน อันนี้ คิ้ว ก็ตัดเลย มันก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับมีน็อตสองข้าง เพื่อเราจะเอาน้ำมันคอมไป เทออกนะครับ เราจะใส่น้ำมันคอมเข้าไปใหม่ เพื่อจะได้ทำงานทีเดียวนะครับ เพราะบางทีถ้ารั่วปุ๊บแล้วลูกค้าไปเปิด มันเป็นท่อดูดแล้วมันจะดูด น้ำเข้าไปในระบบนะครับ บางทีมันอาจจะเข้ามาถึงหัวคอมนะครับ ถ้าเข้ามาหัวคอมมันมีความชื้นในระบบมัน ก็แก้ยากนะครับ ทางที่ดีเราก็ เปลี่ยนน้ำมันคอมด้วยเลยดีกว่า จะได้ทำงานรอบเดียวนะครับงานจะได้ไม่ติด ไม่ออกก็ไปหา หลังจากขันน็อตเสร็จก็เอามันออกมานะครับ จากนั้นก็เอา โอเวอร์โหลดกับรีเลย์ออกนะครับ ทำการ เอา ท่อดูด สองท่อสวิตช์ชาร์จ เราก็เทน้ำมันคอมออกนะครับ น้ำมันตัวนี้เราก็เอาไป หยอดน้ำหยอดจักรหยอดโซ่ เอาไปหยอดบูชพัดลมก็ได้นะครับมัน ทนความร้อนสูงนะครับพวกนี้ เอาเท่าที่มันหมดนะครับ อันนี้ดูแล้วเหมือนจะไม่มี น้ำเข้ามาใน หัวคอมนะครับ แต่ก็เปลี่ยนเพื่อความสบายใจ ทำการเชื่อม สอนนะครับเพื่อจะ ไว้คอยชาร์จน้ำยานะครับ ตกใจ <laughs> รวมครับรวม ต้องครับ ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ ระวังให้ไปโดนมันถ้ามันร้อนมากนะ ส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีคราบพวก คราบ อะไรเนี่ย คราบตะไคร่คราบอะไรเราก็ขูดให้มันเห็นทองแดงนะครับเวลาเราเชื่อมมันจะ เชื่อมง่ายนะครับแต่ถ้า ไม่ขูดออกนี่ก็ ติดยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขัดให้มัน เห็นเนื้อทองแดง ตรงนี้เหมือนกันนะ อันนี้พักไว้ก่อน